สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา มื้อนี้สิพามาเบิงฟาร์มเป็ด ฟาร์มเป็ดไข่ พี่น้องมาเบิงอีกอาชีพหนึ่งคือฟาร์มเป็ด ฟาร์มเป็ดไข่ เราฟาร์มเพิ่นอยู่ด้านหลังพาเข้าไปเบิงข้างใน อันนี้ฟาร์มเพิ่น นี่คือด้านหน้า อยู่อำเภอเมือง อยู่บ้านโนนสมบูรณ์ นี่พี่น้องฟาร์มเพิ่นด้านหน้า ผู้ใดติดต่อซื้อไข่ มีเบอร์โทรพร้อม ไข่เป็ดสด หรือไข่เค็มก็ได้ ผู้ใดอยากซื้อไข่เป็ดสดไข่เค็ม มีห่านนำ เอาเอาเอามันสิมาตอดเนี่ย พามาเบิ่งฟาร์มเป็ด อ๋อเลี้ยงเลี้ยงอยู่ในคอกเลย
ยังไม่คอกเลย
อืมมีหลายหลาย มีอันจักร้อยโตค่ะ
พันกว่าโตจ้ะ
พันกว่าโตโอ้ถามเป็นร้อยเลยเนาะ
<chuckles>
ป๊าด อันนี้คือคือตัวแม่หมดเลยค่ะ
บ่ บ่รู้คือกัน ค่ะ
เหรอแต่หากกันเก็บไข่อัน
เก็บไข่มันก็อีกน่ะมันก็ไข่มันก็อยู่ในรางเนี่ยจ้ะ
อ๋อไข่คือมันที่ไข่อยู่ในอันนี้
จ้ะ แล้วก็ขอบเสาแล้วก็บริ บริเวณเนี่ยค่ะแม่
บริเวณที่เขาอัน อ๋อที่เขาวางอัน
จ้ะ เฟียงไว้น่ะ
วางเฟียงไว้ ป๊าด
แล้วก็อีปล่อยน้ำในรางให้มันกินทางด้านพุ่น
อ๋อใส่ระบบล้าง
จ้ะ
อันน้ำอะทั้งพุ่น
จ้ะ จ้ะ
เวลาให้อาหารก็เอาเข้าไปให้มันข้างใน
ใน จ้ะ
โอ้พามาเบิ่งฟาร์มเป็ด
เทใส่กะละมัง เห็นหลาย
เป็นพันตัว มันมีทั้งตัวผู้ตัวแม่ผสมกันแม่นบ่
ส่วนมากก็อีเป็นแม่น่ะ
อ๋อส่วนมากก็เป็นแม่
ซึ่งมันนี่เป็น พร้อมอีเป็นไข่เลยน่ะ ที่เอามาน่ะ
อ๋ออ๋อตอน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 เอามาเลี้ยงนะคะ
พร้อมเป็นไข่เลยซื้อมาจ้ะ พร้อมไข่เลย
อ๋อซื้อมาพร้อมไข่ซื้อมาจากไส
จ้ะ ซื้ออยู่จังหวัดหยังบุเพิ่นเอามาส่ง
อ๋อสั่งเพิ่นแล้วก็เอามา
สั่งในเพจสั่งในหยังจ้ะ
อ๋อแล้วเพิ่นก็เอามาส่ง
จ้ะ
เอามาอยู่นำเฮาแล้วก็เลี้ยงนิดหน่อยเลี้ยงอีกจักหน่อยก็ไข่เลยแม่นบ่ค่ะ
ไข่ จ้ะ
โอ้เนาะ
ก็มันพร้อมไข่เลย
คือบ่ต้องขุนนานเขาขุนมาให้เฮาแล้ว
จ้ะ
แล้วมาหาเฮาเฮาก็มาเพิ่มอีกนิดหน่อยแล้วก็ไข่พร้อม
จ้ะ แม่น
เป็นพันโตเป็ดพี่น้องเบิ่งดู ฟาร์มเป็ด ขายไข่ เก็บทุกเช้าไข่มันนะแม่นบ่
จ้ะ เก็บทุกเช้า
อ๋อได้หลายบ่
ตีตีห้าครึ่ง
หลายบ่ไข่มัน
ก็ประมาณสี่สิบกว่าแผง
สี่สิบกว่าแผง
จ้ะ
ของทุกมื้อ
จ้ะ
ถ้าเกิดได้เก็บไข่นี่เก็บตลอดบ่หรือจั่งใดหรือมันมียามพักบ่ฮึ
มันก็มีค่ะ หมดอายุมันก็
นะคะ
ไข่มันก็อีนั่นลง
อ๋อก็ที่
มันมีอายุของมัน
อ๋อจะมีอายุของมัน
จ้ะ
เก็บเก็บได้ประมาณจักเดือนค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่เบิ่ง เบิ่งสถานการณ์ว่าไข่เป็ดมันลดลงบ่ อิหยัง
อ๋อถ้าเกิดไข่เป็ดปริมาณลดลงแสดงว่าเป็ดเริ่มจะเลิกไข่แล้ว
อืม จ้ะ
แล้วก็รอมันฟื้นตัวอีกจั่งซี้ติ
จ้ะ ๆ
เขาค่อยอั่นไข่อีกจั่งซั้นติค่ะ
จ้ะ
อืมเลี้ยงได้โดนบ่ฮึโดนโดนบ่
โดนอยู่
ชุดหนึ่งน่ะโดนบ่
โดน โดน โดนค่ะ โดน
โดนแม่นบ่โอ้เนาะเบิ่งมาเบิ่งฟาร์มเป็ดพี่น้อง
มันก็อิมี บาง บางเที่ยมันก็อิดากออก มันบ่สบายมันก็อิตายแหน่
อ๋อก็จะมีเจ็บป่วยเนาะเจ็บป่วยมั่งอ๋อมาเบิ่งฟาร์มเป็ดเป็นพันเป็นอาชีพอย่างหนึ่งเนาะ
อืม จ้ะ จ้ะ
เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
จ้ะ
ที่น่าสนใจเพิ่นก็เฮ็ดก็บ่ได้มีความยุ่งยากอิหยังเดะน่ะเนาะเบิ่ง
จ้ะ
อันนี้เพิ่นน่ะเนาะเฮ็ดหลังคาเฮ็ดนั่นให้มันอยู่หม้องที่มันวางไข่ก็เอาใส่ล้อรถ
มันมันมัน
ล้อรถที่
มันไข่ในล้อรถ แล้วก็ขอบเสาที่เฟียงน่ะ
เออ อ๋อขอบเสา
เราก็เปลี่ยนเฟียงเวลามันเปียกมันมาเล่นน้ำ เดี๋ยวไข่มันบ่สะอาดยามนั้นมันขัดยาก
อ๋ออ๋อ
เราเอาฝอยน่ะขัดอะ ฝอยเหลี่ยมน่ะ
ค่ะ
บ่ให้มันเปื้อนไอ้ขี้มันหลาย
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราบ่ได้ล้างน้ำล้างหยัง ล้างน้ำล้างหยังมันเน่า
อ๋อถ้าเกิดล้างน้ำมันเน่า
จ้ะ
สมพอที่ว่าถ้าเกิดซื้อไข่เป็ดไข่ไก่ถ้าเกิดมีขี้น่ะเขาอั่นก็คือมันนั่นอยู่ได้โดนน่ะเนาะ
จ้ะ
ที่เป็นประมาณนี้แล้วเนาะ
จ้ะ ถ้ามันสะอาดน่ะอยู่บ่ได้โดน อันมันล้างแล้วคล้ายคล้ายว่าคือไข่เค็มน่ะ ถ้าเราล้างบ่สะอาดน่ะ สิ่งปนเปื้อนมันก็อิเข้าไปในไข
เข้าไปได้ง่าย
่ จ้ะ
อ๋อมาเบิ่งฟาร์มเป็ด
ไข่เค็มก็มีเด้อ
เพราะ
ถ้าอิสั่ง
แม่นบ่เฮ็ดเฮ็ดไว้ก็มีติน่ะ
ต้องสั่งก่อน
อ๋อต้องสั่ง
เพราะว่าไอ้หมัก หมักแช่ไว้ในถังไว้อยู่ในบ้านพู้น
อ๋อค่ะ อ๋อ
เฮ็ดไข่เค็มอยู่ในบ้าน
เป็ดเป็นพันโตเลยพี่น้องเอ้ยอืมเพิ่นเฮ็ดดีเนาะแล้วเพิ่นก็จะให้ให้อาหารจักเที่ยต่อมื้อเนี่ย
เอ่อ สองเที่ยติจ้ะ
สองเที่ยเช้าแลง
จ้ะ เช้า บ่าย
เช้าบ่ายบ่ต้องปล่อยลงทุ่งเลยเนาะ
บ่จ้ะ
เลี้ยงอยู่จั่งซี้เลย
จ้ะ
โอ้
บ้าน บ้านนี้มีสองหม้อง
แม่นบ่
มีของครูปัดเพิ่นน่ะบ่หลายก็หม้อง
อ๋อที่บ้านหลังอยู่ตรงนั้นติ
จ้ะ
อ๋อที่ว่าเพิ่นเห็นมีป้ายเขียนอยู่ว่าขายไข่เป็ดน่ะ
จ้ะ
อาแต่ตรงนี้หลายกว่า
ตรงนี้หลายกว่า
ตรงนี้เป็นพันเลย
มันก็โต
บ่ต้องอิหยังเนาะเฮ็ดเฮ็ดหม้องนี้ให้มันอยู่บ่ต้องเอาไปลงทุ่งบ่ต้องอิหยัง
บ่จ้ะ
แค่ให้อาหารมันโอ้อืมเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะอยู่ไร่อยู่นามีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เป็ดเป็นพันโตเลยพี่น้องเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนี่ก็หัวอาหาร
จ้ะ
หัวอาหารนี่สั่งเพิ่นมาคือกันติ
จ้ะ โอ้ เที่ยละหลายหมื่น <chuckles>
ติหัวอาหารเป็ดน่ะ
จ้ะ
สั่งสั่งสั่งจากคนที่เพิ่นมาส่งเป็ดน่ะติ
จ้ะ
อ๋อเพิ่นเฮ็ดมีหัว
มันอีมี บ้านเรา เอ่อแต่
บ้านเราบ่มีติ
บ้านเราก็มี แล้วแต่ไผเอาหัวอาหารอยู่น้อง
อ๋อ
มีหลายคน
อันนี้เป็ดระยะไข่ อืม ซื้อเขาพร้อม ซื้ออาหารเขาพร้อม ฟาร์มเป็ดไข่ อยู่ชัยภูมิเด้อ ผู้ใดสนใจ พ่อค้าแม่ขาย มาสั่งไข่เป็ด มาเอาไข่เป็ด สั่งหลายก็จะได้ถูก เพิ่นก็จะเฮ็ดรางน้ำอยู่พู้นพู้นให้เป็ดกิน ให้เป็ดเล่นอยู่ทางพู้น ล้อรถยนต์นี่จะเป็น จะเป็นหม้องให้เป็ดเข้ามาไข่ค่ะ หลายหลายพู้นล่ะ ย้ายไว้ไปทั่ว นี่คือฟาร์มเป็ดไข่ นี่เป็นการเกษตร อยู่ไร่อยู่นาอีกอย่างหนึ่ง เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็จะอยู่นี่เลย เจ้าของเพิ่น เพิ่นก็จะนอนอยู่นี่เลย ผู้ใดสนใจสั่งไข่เป็ดมาเด้อ อยู่ชัยภูมิอำเภอเมืองพี่น้อง ขายไข่เป็ดทุกมื้อ เก็บขายทุกมื้อ ผู้ใดอยากได้ไปขาย อยากรับไปขายก็มาติดต่อเพิ่นได้ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจค่ะพี่น้อง ผู้ใดมีที่มีทางมีน้ำ มีสระน้ำนี่ก็จะดีเนาะ ให้เขาได้ลงเล่นน้ำ อันนี้เพิ่นขังไว้เลย ไข่เก็บทุกมื้อ มีเฟียงมีหยังให้พร้อม เพิ่นก็จะมีเฟียง เก็บไว้ เวลาเฮ็ดให้เขาไข่ มีห่านพร้อม เออ อย่ามาตอด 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 <laughs> คู่ติ คู่ติ ก็มาซื้อ มาซื้อไข่ อย่ามาคู่ เพิ่นก็จะเอาต้นกล้วยมาปาดให้เป็ดนำ ต้องต้มบ่เนี่ยเฮ้ยยายคะ
เอาไปจั่งซี้แหล้ว
อ๋อ ให้ ให้เขาแหบจังซี่เลยเนาะ โอ้โอ้โอ้ดี นี่คุณยายปาดกล้วยให้เป็ด ให้กินทุกมื้อบ่คะ
ทุกมื้อคันมี มื้อใดบ่มีก็หญ้า
อ๋อ ค่ะอ๋อ
หญ้าหวาน
อ๋อ อ๋อ หญ้าหวาน หยวกกล้วย
ไข่เค็ม
มันเป็นบำรุงเนาะ
ไข่เค็มก็มี
ไข่เค็มก็มี ไข่เค็มก็มีว่าซั่นพี่น้อง
ดองธรรมชาติ
ผู้ใดที่สั่งไข่เค็มก็สั่งได้ ไข่บ่เค็มก็มี มีอ้วนดู มีอ้วนเจ้าเฮ็ดหยัง นั่งรอ นี่ไข่สามถุงถุงละร้อย แผงหนึ่งมีสามสิบหน่วยแม่นบ่
จ้ะ
อ่าถุงแผงหนึ่งมีสามสิบหน่วย
จ้ะ คะไส้บ่แม่นคัดไส้
คะไส้อ่าบ่ได้คัดแต่คะ
คะไส้
อ่าดูไข่
ถ้าเพิ่นมารับก็ขายแผงละร้อยยี่สิบเพิ่น
อ๋อ อันเนี้ยติค่ะ
จ้า
อ๋อ
เอาออกไปขายต่อมือน่ะ
อ๋อ แต่แต่แต่อยู่นี่ขายร้อยหนึ่งอ๋อแม่ค้าไปมารับไปก็คือร้อยยี่สิบก็ต้องเอากำไรเนาะจั่งว่าแหละ มารับหลายก็ได้กำไรหลาย
จ้า
ก็จะมีส่วนลดหลาย
ถ้าสิบแผงขึ้นไปเขาขายถ้าไม่ค่ะมามารับน่ะขายแผงละเก้าสิบ
เออ อ๋อ
แผงขึ้น
ถ้าเกิดสิบแผงขึ้นไป แผงละเก้าสิบเป็นแม่ค้าเนาะ
จ้ะ จ้ะขึ้นตามขึ้นลงตามลงนามัน
อ่าตามตามหน้ามันหน้าขายถูกขายแพงเนาะมันก็ต้องจั่งซั้นแหล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มาเด้อมาเด้อไข่ชัยภูมิ ไข่อยู่ชัยภูมิ ไข่เป็ดล่ะฟาร์มเพิ่นน่ะ
ไม่กลับบ้านเหรอโทร โทรไหมคะ
เป็ดบ่ต้องเอาไปลงไร่ลงนาเลยเนาะเลี้ยงไว้กับหม้องบ่ต้องยากเลยล่ะเป็ดเพิ่นมีเป็นพันเลยพี่น้อง มีเป็นพันโตเลย เลี้ยงในโรงเรือนบ่ปล่อย เพิ่นบ่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆ เพิ่นรับมาตอนใหญ่แล้วค่ะ ใหญ่พอที่จะไข่กำลังจะไข่ใกล้ไข่น่ะ เพิ่นรับมาพอเลี้ยงมาจากน้อยก็ไข่ คือรับมาก็เลี้ยงแป๊บหนึ่งก็เราก็ได้ขายไข่เลย เดี๋ยวนี้บ่ต้องเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆเด้อเป็ด รับมาตอนใหญ่เลย ตอนที่มันจะไข่เลย ตอนที่เราได้ประโยชน์เลย รับมาคือได้ขายไข่เลย สมัยนี้จั่งแม่นทันสมัยเนาะอิหยังก็ได้ สมัยแต่ก่อนเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆพู้น อันนี้เลี้ยงตอนใหญ่เลย หลายหลาย เลี้ยงเป็นโรงเรือนบ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยพี่น้อง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง อยู่ไร่อยู่นา นี่เพิ่นเก็บขายทุกมื้อ ให้อาหารเช้าแลง ผู้ใดสนใจอาชีพเลี้ยงเป็ดก็เบิ่งเบิ่งไว้เนาะ เพิ่นเฮ็ดโรงเรือนแบบถาวรเลย หลังคา เป็ดไข่ ผู้ใดสนใจอาชีพนี้เบิ่งๆไว้เนาะ เนี่ยวิธีการเลี้ยงของเพิ่น เอาล้อรถมาวาง เอาเฟียงใส่ข้างใน เป็ดก็จะเข้าไปไข่ในนั้น ทุกมื้อทุกมื้อ ทุกเช้าก็ได้เก็บ เก็บไข่ขาย เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพเลยพี่น้อง ผู้ใดสนใจอาชีพนี้ก็เบิ่งๆไว้เนาะ เลี้ยงเป็ดไข่ขาย ขายไข่ พี่น้อง นี่คือฟาร์มเลี้ยงเป็ดไข่ขายพี่น้อง เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ มันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้อีกอาชีพหนึ่งเนาะ ผู้ใดสนใจก็ลองมองๆเบิ่งเนาะ เป็นลู่ทางทำมาหากินสำหรับคนที่เอ่อตกงานมาอยู่บ้าน ลองลองเบิ่ง อาชีพเลี้ยงเป็ดไข่ขาย อยู่ในฟาร์มนี่มีเป็นพันโตเลย เพิ่นเก็บขายทุกมื้อ เพิ่นบ่ได้เลี้ยงตั้งแต่น้อย เพิ่นรับมาตอนที่มันใหญ่เลย ตอนที่มันกำลังจะไข่ กำลังจะได้ไข่ แล้วก็มาขุน แล้วก็ออกไข่ เขาเก็บไข่ขายเลย บ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อย จั่งใดผู้ใดมีลู่ทางเบิ่งลู่ทางไว้เนาะ นี่คือลู่ทางการทำมาหากิน นี่คือฟาร์มเป็ดไข่น้องเจน อยู่ชัยภูมิ จั่งใดก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะอ๋อ เข้ามาจะมาตอดเฮามีห่าน มีห่าน มีลูกนำตาฮักเนาะ